อ่ะไปกันต่อครับเรื่องราวของครูเพ็ญศรีนะครับขออนุญาตพูดถึงเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับถือเป็นการจับมือร่วมกันครั้งแรกครับระหว่างสองผู้นำคอนเทนต์บันเทิงครับไม่ว่าจะเป็น Workpoint ของเรารวมไปถึง iQIYI ครับเพื่อขยายฐานผู้ชมละคร Workpoint ที่เป็นสถานีผลิตละครมาแรงในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับช่วงเวลาความสุขเวลา Happy Family นะครับทุ่มตรงกับความต้องการขยายฐานผู้ชมนะครับต่อยอดลงในแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งครับเพื่อให้ผู้ชมได้ชมย้อนหลังกันสองช่องทางเพื่อความสะดวกในการรับชมครับพี่กี้ครับ
ทั้งบนแอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ค่ะ เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ชื่นชอบละครแนวสนุกสนาน และสามารถรับชมกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ ต่อเนื่องไปตั้งแต่ หนึ่งทุ่มช่อง Workpoint แล้วก็ดูต่อไปเลย สองทุ่มบนแอป iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ดรวิชนีศรีสวัสดิ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัท Workpoint ของเราค่ะ เปิดเผยกับเรื่องราวดีๆนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับพี่ปูครับ
โชคดีมาก ๆสำหรับละครเรื่องครูเพ็ญศรีนะคะที่ได้ partner ที่ดีอย่าง iQIYI นะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มีคนดูเยอะมากนะคะมาเสริมให้ละครของเราเนี่ยต่อยอดให้คนดูเนี่ยมากขึ้น
เป็น partnership ที่เรารอคอยครับ ต้องบอกว่าผมผมมีการพูดคุยมานานแล้ว แต่ว่าเราพยายามหาจังหวะ แล้วก็โอกาสที่ลงตัวมากที่สุดครับ จนได้มาเจอกับเรื่องนี้แหละ ครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบซึ่งจริงๆ เปิดตัวไปก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่น่าสนใจเนาะเรตติ้งกรุงเทพและปริมณฑลก็สูงที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้นะครับผม
เกินความคาดหมายมากครับเขาบอกว่ามีแต่คนพูดว่าละครอะไรเนี่ยทำไมมันมันตลกโบ๊ะบ้าแบบโอ้โห
สนุกอย่างนี้
จะบอกว่าดีใจที่สุดของหัวใจเลยค่ะ ยอดดูแค่ช็อตบางช็อต ตอนนี้นะคะลงไป สิบ นาที สิบ ล้านวิวแล้วค่ะ
ก็อยากจะฝากละครแล้วกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงพุธห้ามพลาดนะครับ ติดตามละครของพวกเราด้วยเนาะครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบครับทางช่อง Workpoint กดเลข ยี่สิบสาม ครับ ถ้าใครดูไม่ทันเนี่ย ดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI ครับผม หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นี่โปรโมทให้ขนาดนี้แล้วห้ามพลาด
ติดตามชมได้เลยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธหนึ่งทุ่มตรงทางช่อง Workpoint ของเรานะคะ รวมถึงดูย้อนหลังได้ในนี้นะคะ แอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ พิมพ์ไปที่ ไอ คิว ดอท คอม ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ
ต้องเรียกว่าเป็นละครที่ร้อนแรงที่สุดในวินาทีนี้นะครับได้ข่าวยอดวงยอดวิวนี่ทะลุเป้าเหรอพี่ตุ๊กกี้
พี่ตุ๊กกี้ตกใจมากพี่อูนและสำคัญคือคุณผู้ชมคะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆรวมถึงตอนแรกคิดในใจนะรับเล่นละครเรื่องนี้เออครูเพ็ญศรีน่าจะเด่นสุดไม่ใช่ละเด่นทุกคนเลยเนี้ย
อืม แล้วนักแสดงมากความสามารถมากมาย
เก่งมากๆอ้าวคุณผู้ชมคะวิธีการจับปอบของครูเพ็ญศรีไม่ธรรมดาจริงๆนะวันจันทร์นี้บอกเลยว่าจะมาบอกวีรกรรมว่าการที่มีปอบในหมู่บ้านเราครูเพ็ญศรีมาเผยไตนะกับดินเจ็ดป่าช้าปอบจะกลัวหรือไม่ต้องติดตามวันจันทร์นี้
ติดตามได้นะครับ
อืม